จิตตัวเองเหมือนกันนะ ต้องอย่าไปเผลอตัวเองเหมือนกัน อันนี้คืออะไรครับ นี่คือความต้องการของ stakeholder ที่มันเปลี่ยนแปลงไป แล้วในขณะเดียวกันครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราได้เข้าใจตรงกันนะครับว่าผู้มีส่วนได้เสียซึ่งเขามี needs ตอนนี้ครับเขาบอกว่าองค์ประกอบ ห้า เรื่องที่ประชาชนที่มาโรงพยาบาล และเขาต้องการหรือเขาคาดหวัง นี่คือ ห้า เรื่องของงานวิจัยล่าสุด ผมอยากถ่ายทอดกับพวกเราเลยครับ หนึ่งครับ หนึ่งครับ พอมาถึงโรงพยาบาลปั๊บ เขามีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาเจ็บ สิ่งที่เขาป่วยจะบรรเทาและก็หายไป มันเป็นความเชื่อความคาดหวังด้าน medical result ด้าน medical result เห็นไหมฮะ เหมือนที่ผอพยายามบอกว่าเราต้องการเสริมสร้างความพร้อมของการจัดบริการแบบเบ็ดเสร็จครบวงจรทางด้านมะเร็ง เพื่อลดการส่งต่อไปยังภายนอก นั่นคืออะไรครับ นั่นคือ belief and trust เชื่อมั่นและวางใจเบ็ดเสร็จจบที่เราได้นะฮะ อาจารย์เองก็ทำยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาลมะเร็งอุดรนะฮะ ตอนนี้ยิ่งเราเพิ่มขึ้นมาจะเป็นการเสริมที่ดีกันมากๆเลยครับ เพราะผู้ป่วยกลุ่มนี้เติบโตมากจนน่ากังวล และสิ่งสำคัญนั้น ระบบนี้จะเชื่อมโยงไปกับพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งเป็นการเติบโตอย่างมากในกลุ่มมะเร็งปอดและมะเร็งในท่อน้ำดี เติบโตมากจนน่ากังวล เห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งอย่างหนึ่งที่เราต้องเติบต้องต้องคัดเข้ามา ความต้องการและความคาดหวังเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญของ stakeholder สองครับ เขาต้องการและคาดหวังอะไร นอกจากความต้องการและคาดหวังด้านผลสัมฤทธิ์หรือคุณภาพของการจัดบริการทางการแพทย์ที่เชื่อมั่นและวางใจได้ สองครับ นั่นก็คือรูปแบบมันปรับมันเปลี่ยนแปลงแล้วครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ ความสะดวกในการเข้าถึงบริการ ความสะดวกในการเข้าถึงบริการ easy to access สะดวกเข้าถึงครับ เข้าถึงง่าย เข้าถึงสะดวก เข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว easy to access เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะฮะ เหมือนที่เราเคยคุยกันว่าอย่างผมคุยกับหมอน้อยหลายครั้งแล้วว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งต้องปรับระบบโรงพยาบาลให้เป็น one queue and smart ได้ได้ มันเบ็ดเสร็จจบอยู่เดียว ถ้าผมมา โอ พี ดี คิว หนึ่ง จะไปเจาะเลือด จะไปจ่ายเงิน จะไปรับยา ผมก็คิวที่หนึ่ง เบ็ดเสร็จทั้งหมดคุมเวลาได้หมดเลย แล้ว loss ตอนนี้มัน control ได้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก Easy to access เป็นความคาดหวังครับ เป็นความคาดหวังจริงๆนะครับ ประการที่สามครับ สิ่งที่เป็นข้อมูลงานวิจัยบอกว่าประชาชนเขาต้องการเขาคาดหวังอะไรจากเรา ประการที่สามเขามองว่าถ้ามาที่โรงพยาบาลเขาน่าจะเห็นคำว่าอะไรครับ วิทยาการและความก้าวหน้าทางการแพทย์ เดี๋ยวนี้นั้นเขาแข่งกันเรื่องนี้นะ เมื่อสิบปีที่แล้วไม่มี พอช่วงหลังยิ่งโควิดเกิดมานั้น ทุกคนยิ่งเอาเรื่องนี้เข้าเป็นตัวนำครับ ที่ไหนมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เอามาทำ marketing ครับ ท่านรู้หรือเปล่าว่าเอกชนมีอยู่เจ้าหนึ่ง เขาลงทุนไปสองร้อยกว่าล้าน เพื่อการทำมะเร็งแบบครบวงจร และซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมา เสร็จแล้วก็ทำ marketing ท่านเชื่อหรือเปล่าว่าภายในสองปีที่ว่าคืนทุนหมดเลยครับ เพราะอะไร เพราะคนนั้นมันอยู่ชีวิตมันอยู่ในอะไรครับ สมาร์ทโฟน เขารู้เลยว่าณตอนนี้ที่ไหนมันสุดยอดที่สุด คนที่มีกำลังซื้อ เพราะบางทีเขาไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ คนจ่ายคือใครครับ ประกัน พอประกันจ่ายปั๊บมันมองหาเทคโนโลยีที่เชื่อมั่นและวางใจได้ Precision Medicine การแพทย์แม่นยำ ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันระหว่างคนกับเทคโนโลยี ประการที่สามก็จึงคาดหวังอะไรครับ คุณภาพและเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เชื่อและก็วางใจได้ เมื่อกี้ผอ.พูดติ่งนิดหนึ่งครับว่า พอเราได้เทคโนโลยีขึ้นมาแล้ว เราต้องมีระบบการจัดการ ระบบการบำรุงรักษามันจริงๆ เพราะนี้มันเป็น loss ที่เกิดขึ้นมากโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะครับ error ที่เกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัวเช่นเดียวกัน ประการที่สี่ครับ stakeholder เขามีความต้องการและเขามีความคาดหวัง ต้องการและคาดหวังอะไรครับ ต้องการและคาดหวังสิทธิ์ที่เขามีจะถูกคุ้มครองดูแลและพิทักษ์อย่างเป๊ะตามนั้น คือเขาไม่ต้องมาเรียกร้องว่าคุณผมผมได้ตามนี้หรือเปล่า ผมได้ตามนี้หรือเปล่า แต่เราจะเป็นคนดูเขาว่าเขาได้ตามนั้นแล้วหรือยัง ถ้าไม่ได้จัดให้เขาให้ได้ การรักษาไว้ซึ่งสิทธิ์ที่พึงมี นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการนะฮะ รัฐเองใช้เงินไปมากพอสมควร อาจารย์เองเป็นคนทำยุทธศาสตร์ของสปสช แผนแรกของสปสช เรากำลังถึงถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยครับ ก็คือเข้าถึงสิทธิ์และได้รับการพิทักษ์สิทธิ์ นี่คือเรื่องเป็นโจทย์ใหญ่ สุดท้ายครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เขาต้องการและคาดหวังเมื่อเข้ามาโรงพยาบาลนะครับ นั่นก็คือ behavior service behavior service มันหมายความรวมถึงการบริการของผู้ให้บริการ และมันหมายความรวมถึงการบริการเชิงกายภาพ เราจะคิดว่า behavior service พฤติกรรมบริการคือพฤติกรรมของแพทย์ของพยาบาลของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ป่วยนะ ไม่ใช่ พวกเราครับเข้าใจคำว่า environment shielding ไหม บางทีเราไม่ได้บริการอะไรมันดี แต่ตึกเราแต่อาคารเราแต่ต้นไม้เรามันให้บริการคนไข้ด้วย ศักยภาพแวดล้อมภายนอกมันให้บริการคนไข้ด้วย แล้วเชื่อไหมครับพวกเราเขาบอกว่าอะไรเลยครับ บางทีนะมันเป็นหลักพาเรโต้ครับ ยี่สิบ แปดสิบ คนให้บริการนั้นคือ แปดสิบ แต่กายภาพให้บริการถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางแห่งนั้นเขามองเป็น สี่สิบหกสิบ ด้วยซ้ำไป อย่าประมาทคำว่าการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการบริการอย่างมีความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับ นี่คือ ห้า องค์ประกอบ ถ้าได้ศึกษาได้วิเคราะห์ได้วินิจฉัย เราจะเห็นความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นบางทีกระบวนการรูทีนมันเอาไม่อยู่ครับ มันต้องใช้กระบวนการทางยุทธศาสตร์ ในขณะเดียวกันกับพวกเราครับ มันมีคำว่า change เกิดขึ้น มันมีบางอย่างมันปรับไป มันมีบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป ปรับไปเปลี่ยนแปลงไปหมายความว่า อย่างไรครับ หนึ่งแล้วครับ ปรับไปเปลี่ยนแปลงไปในมิติของภารกิจของเราเอง มีโรคเกิดขึ้นอุบัติใหม่ขึ้นมา มีโรคอุบัติซ้ำที่รุนแรงมากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงของอะไรครับ ความท้าทายของการบาดเจ็บ ของการเจ็บป่วย ของการป่วยตาย สถานการณ์สุขภาพในเขตอำเภอเมืองอุดรธานี ในเขตจังหวัดอุดรธานี และในเครือข่ายของเขตสุขภาพของเรา อันนี้คือเป็นภารกิจที่เราชี้ให้เห็นว่าเราจะทำเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะมันมีบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป สถานการณ์สุขภาพมันถูกคุกคามและมีความซับซ้อนความรุนแรงมันเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมฮะ ในขณะเดียวกันครับ มันมีคำว่าสภาพการจากภายนอกด้วย สภาพการภายนอกเจออะไรครับ เนี่ยผมออกมาเห็นเลยครับ หายใจยังไม่ค่อยออก เรา เรา เราเจอไหมฮะ เพราะว่าอะไรครับ มันมี พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เข้ามาเลยจากเพื่อนบ้านเรา นะครับ เขาเริ่มปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับ เอ่อ ปีที่สามแล้วนะครับ ในการหยุดการเผาตามนโยบายแห่งรัฐ เป็นวาระแห่งชาติของฝั่งพี่น้องเราพี่ฝั่งสปป.ลาวเลยนะครับ ก็ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีเท่า เพราะว่าวิถีชีวิตยังคงต้องเผาแล้วก็ คือพอปลูกข้าวนะครับ ปลูกสามปี เสร็จแล้วก็ไป ไปเผาที่อื่นต่อ ไปต้นไม้ ก็ปลูกตรงนั้น มันมีมันสักสามสี่แปลง พอเสร็จสี่แปลงผ่านมาสี่ห้าปีที่เคยเผาคนนั้นก็จะต้นไม้ก็จะอะไรครับ ขึ้นมาเหมือนเดิมก็อะไรครับ เผาอีกรอบหนึ่ง นี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้น อันตรายมากเลยครับ คือการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ไปปลูกประเทศเพื่อนบ้านเรา แล้วก็เผาเป็นส่วนใหญ่ ถึงแม้เราเป็นผู้รับวัตถุดิบมากก็ตาม อันนี้ผมพูดทางวิชาการนะครับ ไม่ได้พูดถึงติเตียนกับทางด้านธุรกิจใดนะครับ เพราะช่วงหลังบางทีมันมีโนติสมาบ่อยๆครับ สถานการณ์คืออะไรครับ สถานการณ์ก็คือการเปลี่ยนแปลงของ health climate change ใช่ไหม มันเกิดโรคแบบนี้ สถานการณ์คืออะไรครับ สภาพการของผู้สูงอายุ ซึ่งแน่นอนแล้วครับ มันมีการเกิดขึ้นของกลุ่มผู้ป่วย เอ็น ซี ดี จึงคิดเลยครับว่าเนี่ย ยู ดี เอส Frontline เพื่อ เอ็น ซี ดี เป็นการเฉพาะ เมดได้จีบคุยกับนายกไปโรงพยาบาลตรงนั้นยกมาเป็น เอ็น ซี เอ็น frontline ได้หรือเปล่านะครับต้องให้นโยบายสั่งการมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับหนองคายเขาก็พยายามทำโอ้ทำเสร็จแล้วหนองคาย นะครับเป็นหนองคาย frontline ด้าน เอ็น ซี ดี เป็นการเฉพาะ โรงพยาบาลส่วนหน้าของหนองคายนะครับของเราก็อาจจะท้าทายมากเลยนะครับเพราะอะไรครับสภาพการข้างนอกทางสังคมมันเปลี่ยนแปลงเป็นสังคมของผู้สูงอายุ สภาพภายนอกมันเปลี่ยนนะครับคือเศรษฐกิจ ความเป็นไปของ polity politics social technology legal environment บัญชีเห็นว่าถ้าศึกษาวิเคราะห์วินิจฉัยเราจะรู้เลยว่าเรามีความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ สรุปตรงนี้ครับพวกเราครับมันมีความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ที่เกิดขึ้นแล้วและเราจะทำแบบเดิม ไม่ได้ เพราะ policy เขา deploy เพราะ stakeholder เขา needs เพราะภารกิจและสภาพการภายนอกมัน change เราจึงต้องเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันมีความจำเป็นทางยุทธศาสตร์เกิดขึ้น แต่เราก็มามองกันว่าการทำยุทธศาสตร์มันไม่ใช่การทำทุกเรื่องนี่ ใช่ไหมการทำยุทธศาสตร์มันไม่ใช่การทำทุกเรื่องนี่ เราจึงเอาอะไรครับเอาความจำเป็นทางยุทธศาสตร์หรือ Strategic Needs หรือ เอส เอ็น เนี่ยมาวิเคราะห์และประเมิน วิเคราะห์และประเมินว่ามันมีความสำคัญต่อภารกิจ ยู ดี เอช ในปัจจุบันและอนาคตแค่ไหน วิเคราะห์และประเมินว่ามันจะส่งผลกระทบต่อประชาชนเรามากน้อยแค่ไหนในปัจจุบันและอนาคต วิเคราะห์ว่าสภาพปัญหาหรือวิกฤตนั้นในปัจจุบันและอนาคตมันมีแนวโน้มเป็นอย่างไร วิเคราะห์ว่ามันมีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติที่จะทำให้ดีขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงได้และวิเคราะห์ว่ามันมีความเชื่อมโยงกับนโยบายหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เมื่อเราเอามาวิเคราะห์และประเมินผลเราจะรู้เลยว่าความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ไหนที่จะเป็น Key Success Factor ที่พร้อมจะเป็นเข็มมุ่งของโรงพยาบาล หรือจุดยืนตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาลหรือที่เราเรียกว่าเก้าวาระ ยู ดี เอช ซึ่งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เก้าวาระ ยู ดี เอช คืออะไรต้องแบบเหลือเยอะไหมฮะ โอเคผมเปิดจากไฟก่อนนะครับ เก้าวาระ ยู ดี เอช คืออะไรนี่คือเก้าวาระของพวกเราครับหลังจากที่เราทำกันมาโดยตลอดนะครับเราก็มองว่าการพัฒนาโรงพยาบาลของเรานั้นต่อแต่นี้ไป มันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะครับ แน่นอนแล้วครับเราต้องการทำให้โรงพยาบาลนั้นเป็นโรงพยาบาลแห่งการจัดบริการทางการแพทย์และการพัฒนาที่ยั่งยืนผมเองก็อยากจะเห็นภาพนี้กับพวกเรา ที่อาจารย์พยาบาลบอกว่าอาจารย์ใช้ภาพโมเดลอาคารใหม่ของกระทรวงสาธารณสุขนี่คือแบบใหม่นะครับนี่คือ plan ใหม่ อาจารย์เป็นที่ปรึกษาของกรมศูนย์บริการสุขภาพของกองแบบกับกองวิศวะอาจารย์เป็นประธานยุทธศาสตร์ให้เขาด้วย อันนี้คือแบบใหม่ แล้วก็ใส่ความเป็น ยู ดี เอช ลงไป นี่คือสิ่งที่ได้ เรากำลังมองว่าถ้าเราใส่ความเป็นโรงพยาบาลที่ยั่งยืนลงไปมันน่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกแบบหนึ่งก็ได้ และอะไรคือเก้าวาระที่สำคัญของ ยู ดี เอช นะครับเขาบอกว่าวาระที่สำคัญของพวกเรานะครับวาระที่หนึ่งก็คือเมื่อเราทำยุทธศาสตร์ขึ้นมาแล้ว เราจะสามารถทำให้เรานั้นได้เห็นว่า ถ้าต้องพัฒนาและเดินทางไปข้างหน้านั้น สิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อเราได้หรือที่เรียกว่าเป็น เอเจนดาของเราได้ นะหนึ่งก็คือเราเองจะต้องเป็นโรงพยาบาลระดับ Premium Plus นี่เป็น agenda ที่หนึ่ง เห็นไหมฮะ agenda ที่หนึ่ง เราเป็นโรงพยาบาลที่มีความพร้อมสมบูรณ์ ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ทั้ง เทคโนโลยี ทั้งระบบคุณภาพที่มาตรฐานสากล ทั้งระบบบริการทางการแพทย์เฉพาะทางที่สมคุณค่าของตติยภูมิขั้นสูง Premium Plus กระทรวงสาธารณสุขในรูปแบบของ High Value Based Service System นี่คือ agenda ที่หนึ่งหรือวาระที่หนึ่ง เห็นไหมฮะซึ่งวาระการพัฒนานี้มาจากความจำเป็นเชิงน โย บาย ที่ท่านผอ.หยิบพูดซ้ำอีกทีหนึ่งเมื่อสักครู่ เพราะว่านโยบายนั้นชี้เป้ามาตรงนี้ว่า ยู ดี เอช ยู ต้องมาทางนี้ ยู ต้องเป็นแบบนี้ และงบประมาณจะโฟกัสมาทางนี้และเราเข้ามามาเป็นเข็มมุ่งข้อที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในขณะเดียวกันครับการจะไปแบบนั้นได้พวกเราครับวาระการพัฒนาที่เรากำลังมองอยู่นั้น มันมีผลต่อความเชื่อมั่นมาก มันมีผลต่อความเชื่อมั่นมากเราจำเป็นต้องทำให้โรงพยาบาลเรานั้นก้าวกระโดดด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์ในระดับแม่นยำระดับบุคคล หรือที่เราเรียกว่าเป็น personal and precision based medicine คือการแพทย์ในวิถีถัดไป มันมีมุมเหล่านี้เกิดขึ้นจำได้ไหมที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของการพัฒนาแบบวิถีถ้าอยู่ตรงนี้นี่คือวิถี normal อันนี้คือ the past มันผ่านมาแล้ว past normal normal คือความเป็นปกติในปัจจุบันแต่ถ้ามองไปสามปี มองไปสามปีก็เรียกว่าอะไรครับ new normal มองไป ห้าถึงเจ็ด ปีก็เรียกว่า next normal มองไปสิบปีก็เรียกว่า next of next normal มองยี่สิบปีเรียกว่าอะไรครับ a beyond normal นี่คือหลักการในการพัฒนาว่า ยู ดี เอช จะมองแค่ new next และ next of next ไม่ได้ ยู ดี เอช ต้องมองไปที่ beyond normal การทำยุทธศาสตร์คือการมองอนาคตแล้วให้เห็น มองมันให้เห็นได้ได้ นะฮะนี่คือสิ่งสำคัญ ในอนาคตข้างหน้ามันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มีเลขา ผมมีสมัยอยู่ ซี พี ผมมีเลขาคนหนึ่งครับ น้องก็เป็นผู้หญิงมีเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดนะครับ แต่เขามีเหมือนผู้หญิงทุกคนเลย แล้วสวยกว่าผู้หญิงทุกคนด้วยนะฮะแต่งานกับฝรั่งอย่างดีเรียบร้อยเลย ก็โทรมาถามผม อาจารย์คะ อาจารย์ทราบข่าวที่แถวสุขุมวิทไหมคะ เออทราบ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 อยู่บ้าง อาจารย์คะในมุมหนูนะฮะอาจารย์ อาจารย์คิดว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมคะ หมายถึงว่ากระเทยตีกันเหรอเปล่าเปล่าเปล่าค่ะอาจารย์ เรายกตัวอย่างให้เราเป็นอะไรครับ เป็น world class center of plastic surgery อาจารย์ นี่มันบอกผมนะฮะ คือเขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโรงพยาบาลเอกชนด้วยเลขาผม เขาผ่าตัดหมดเลยครับ พวกเรารู้ใช่ไหมว่าผ่าตัดแปลงเพศหญิงเป็นเพศชายทำมากที่สุดในโลกคือประเทศประเทศไทย แล้วตอนนี้แนวโน้มการผ่าตัดแบบโซนตรงกลางนะครับ ขออภัยนะ ไม่เป็นไรหรอกพวกเรารุ่นนี้ทั้งหมดแล้ว เกินสามสิบหมดแล้ว แปลงตัดนมนั่นแหละค่ะ ประเทศที่เราโตมากๆคือประเทศไทยครับ ใช่ครับเขาบอกขอขออภัยอีกทีหนึ่งนะครับ นมที่ผ่าตัดที่เมืองไทยมันมีความสวยเหมือนธรรมชาติมากๆ เขาว่าอย่างนั้นนะผมไม่เคยรู้เหมือนกัน แล้วเขาไม่เคยเห็นเหมือนกันนะผอว่าไหมครับอ๋อผอว่าเหรอครับโอเคโอเคโอเค ครับ ต่อมาครับ แต่ถ้า